สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแกะพัสดุนี้นะคะ
นี้นะคะ
เป็นพัสดุเทรดนะคะ เป็นพัสดุเทรดจากร้านนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ตามหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นตามนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นส่งแบบ EMS นะคะ แล้วก็ ค่าส่งก็ 37 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเขียนตรงนี้ด้วยนะคะว่า thanks very much นะคะ แล้วก็มีรูปยิ้มอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูของที่สั่งข้างในกันเลยค่ะ อันนี้คือมันก็ผ่านมานานแล้วนะคะ คือเพิ่งมาถ่ายนะคะ ก็อันนี้ได้ตัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้วยความอยากรู้นะคะ ของที่จะสั่งนะคะ เป็นตามนี้ค่ะ ออกมาสิ มันไม่ออกมานะคะ นี่ พอทายออกกันหรือยังมันเป็นอะไร มันเป็น เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนนะคะ เป็นของที่แถมมานะคะ ก็จะเป็น เมลอนหน้ายิ้มนะคะ อันนี้ก็ได้เล่นไปแล้วนิดนึงนะคะ คือมันน่ารักดีนะคะ นุ่มๆสโลว์นิดนึงนะคะ นี่ก็จะเป็นตามนี้นะคะ น่ารักมากๆเลย เล่นแล้วมันก็มีตำหนิไปแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ น่ารักมาก นุ่มสโลว์นะคะ กลิ่นนะคะก็ไม่มีนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูของที่เทรดกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ออกมาแล้วแพ็กเกจ นี่นะคะ ทาดา มันเป็นปังแผ่นอโอยาบ้านะคะ ที่แรแล้ว นุ่มสโลว์นะคะนี่ แต่ว่าอันนี้ที่ของที่เทรดก็มีตำหนินะคะ แต่ว่ามันไม่เยอะนะคะ ก็คุ้มกับของที่เทรดไปนะคะนี่ ตามนี้นะคะ เป็นรสสังขยานะคะ นุ่มสโลว์ค่ะ ก็ตำหนิประมาณนี้นะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นด้วยนะคะ อันนี้มันเป็นรสสังขยานะคะ ซึ่งมันก็แรแล้ว ร้านอื่นนะคะ เห็นขายอยู่ 700 กว่าบาทได้นะคะ แบบที่เป็นมือสองอะไรอย่างนี้นะคะ นุ่มสโลว์มากๆเลย แล้วก็นี่จะเป็นแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจก็แกะแล้วนะคะ ก็แกะตั้งแต่ตอนเทรดมาอยู่แล้ว แล้วเขาก็บอกอยู่แล้วนะคะว่ามันแกะแล้ว นี่นะคะเป็นของอาโอยาม่านะคะ นี่ไม่แน่ใจว่าทำร่วมกับ ไอบลูมหรือเปล่านะคะ แต่มันแรแล้ว ก็แพ็กเกจประมาณนี้นะคะ แพ็กเกจไม่ค่อยยับค่ะ นี่นะคะ เป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งก็อ่านไม่เคยออกเลยนะคะ นี่นะคะ พอบีบแบบเป็นรอยบุ๋มเป็นรอยมือเลยนะคะ คือมันสโลว์อ่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะลองบีบตรงนี้ให้ดู ขนาดตรงนี้ยังสโลว์เลยนะคะ คืออันนี้ชอบมากๆเลย มันน่ารักด้วยนะคะ แล้วก็เป็นตรงนี้ มีตรงนี้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ ก็ นี่ก็จะเป็นของเทรดนะคะ ที่ได้มาทั้งหมดนะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะ เราก็เทรดไปเป็นองุ่นไอบลูมนะคะ ที่มันแรแล้วเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe แล้วก็
แล้วก็
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ใต้ล่างคลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ